ส่วนเรื่องของโครงการแก้หนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโอ้โหแพ็กเกจจัดเต็มคาราเบลเลย
อภิมหา
อภิมหาในการแก้หนี้เลยนะคะ และหลายคนว้าวมากกับโครงการนี้ที่แถลงไปเมื่อวานนี้ คุณสู้เราช่วยหลักๆมี 2 มาตรการนะคะ ก็คือ 1 มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ ก็คือ รัฐจะเข้ามาช่วยบ้านจะไม่ถูกยึด
ครับ
รถจะไม่ถูกยึด กิจการ SME จะไปต่อได้
คือลูกหนี้ที่สู้มาตลอด
ใช่ค่ะ 2 ก็คือมาตรการจ่ายปิดจบ คือถ้าเป็นติ่งหนี้วงเงินเล็ก ๆ อย่างเงี้ยสมมติค้างจ่ายบัตรเครดิตอยู่
ครับ
5,000 แล้วก็ไปจ่ายสัก 10% 500 เขาก็จะยกหนี้ให้เลย
ครับ คือเหลือไม่มาก
เหมือนในเงื่อนไขอะต้องมีอายุสัญญาพวกผ่อนบ้านสมมติผ่อนบ้านมีอายุสัญญา 1 ปีคำถามก็คือบางคนเนี่ยเขาผ่อนบ้านมานาน 3 ปี 4 ปีแล้ว แต่เขาเพิ่งไปรีไฟแนนซ์กับ retention มาขอลดดอกเบี้ยมาอย่างเงี้ยค่ะเขาเข้าร่วมโครงการนี้ได้ไหม
คืออย่างนี้ครับ คุณกวางครับบางทีรายละเอียดของท่านผู้ถามเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านเป็นหนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านในวงเงินที่ผมนำเรียนนะครับว่าเอาหลักๆก่อนก็คือไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ที่ผมนำเรียนนะครับเช่น
ค่ะ
ตัวบ้านไม่เกิน5 ล้านรถยนต์ไม่เกิน800,000มอเตอร์ไซค์50,000สินเชื่อ SML SME 5 ล้านเนี่ยท่านลงเข้าไปดูรายละเอียดมันจะตรงกับท่านเลยว่าใช่เลยฉันเลยดีกว่าผมอธิบายไปบางที
ครับ
เพราะมันไม่เหมือน
เงื่อนไขของแต่ละท่านไม่
เอ
กันถูกไหมคะ
เหมือนกันใช่
อลองเข้าไป
อ๋อ
บางท่านอาจจะเป็นคนที่ผ่อนทุกเดือนคุณกวางคุณตาผ่อนทุกเดือน
กรอกในเว็บไซต์ดูก่อนก็ได้ อืม ครับ
แต่อาจจะเลทโดยไม่รู้สึกตัวสมมติบางคนไม่ได้หักบัญชีบางคนใช้วิธีการไป
ครับ
pay in โอนจากมือถือ
อืม
บางทีเราไม่รู้นะครับข้อมูลของธนาคารเนี่ยมันจะระบุเลยว่าสมมติผมต้องผ่อนทุกวันที่5ของเดือนเฮ้ยผมไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศมาผมดันไปกดโอนไปวันที่7ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ถูกบันทึกมันอาจจะตรงแต่จ่ายจริงแต่ไม่ตรงก็เป็นไปได้ครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับธนาคารแน่นแน่เลยหลังจากนี้หลังจากวันนี้
งั้นขอถามใช่เห็นไหมช่วยเยอะมากเลยนะ
<laughs> ครับ
อีกอันนึงก็คือมาตรการจ่ายปิดจบอะค่ะที่คนที่แบบวงเงินเล็กๆสมมติค้างจ่ายอยู่ค้างจ่ายบัตรเครดิตอยู่
อืม
5,000
ครับ
เราไปจ่าย 10% 500 ก็ยกหนี้ให้ถูกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ
ทีนี้
มีวงเงินเพราะไม่หมายความว่าเราจะไปสนับสนุนให้คนใช้เงินแบบไม่เขาเรียกอะไรไม่วางแผนนะครับ
ครับ
อ๋อ
มันก็เลยถูกกำหนดว่าถ้าเป็นลูกหนี้ที่เข้าร่วมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนระดับที่อาจจะมีเงินไม่มากพอนักเช่นมียอดหนี้ค้างรวมดอกเบี้ยไม่เกิน 5,000 บาทต่อบัญชี
อืม
นะครับพวกที่อาจจะไปกู้ขอโทษนะครับธนาคารออมสินเขาก็จะมีการเปิดกู้ 3,000 5,000 รายเดือนรายอะไรอย่างนี้นะครับหลายท่านที่อาจจะมีเงินก็อาจจะไม่เข้าใจว่าระบบนี้ทำไมต้องไปทำให้ 5,000 บางคนเนี่ยไปกู้นอกระบบร้อยละ 10 ร้อยละ 15 20แต่ถ้าไปกู้ธนาคารออมสิน 5,000 บาทจะร้อยละ 1 ร้อยละ 0.5 อะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในเกณฑ์เหล่านี้อย่างที่ผมบอกครับ2มาตรการนี้นะครับ1ก็คือมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ และมาตรการจ่ายปิดจบ ลองเข้าไปดูครับมันจะตรงใจท่านเลยว่าฉันนั่นแน่แน่นอนแล้วล่ะของฉันอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม
ค่ะงั้นถามอย่างนี้ดีกว่าว่าคนที่สนใจจะเข้าโครงการเนี่ยลงทะเบียนเข้าโครงการได้ยังไงคะ
ผมอันดับแรกนะครับ ท่านคีย์คำว่าคุณสู้เราช่วยแต่ถ้าท่านจดทันนะครับท่านก็เข้าไปที่ www.bot.or.th
TH
แค่นี้ นะครับเป็นของ
แล้วมันก็
BOT
กระทรวงการคลัง
slash คุณสู้ด้วยไหมต้อง slash คุณสู้ด้วยไหม
ไม่ต้องมีครับแต่ว่าจริงๆคีย์กันเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ไวแล้วมันก็ขึ้นมา
BOT
ครับก็คือ
เองแหละ
Bank of Thailand นั่นแหละ
อ๋อค่ะเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่าพิมพ์เข้าไปคุณสู้เราช่วยจบ
แต่ง่ายๆครับ แต่ว่าใช่ง่ายที่สุดผมว่าเดี๋ยวนี้ใครมีมือถือก็
ง่ายกว่า
Google ก็เขียนคำว่าคุณสู้เรา
พิมพ์เลยค่ะ
ครับ
ช่วย
เราขึ้นให้แล้วหน้าจอ
มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าเป็นโฮมเพจ
ค่ะ
www.bot.or.th แล้วก็ / คุณสู้อะไรเงี้ยครับมันเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับ
เทคโนโลยีมันไวแล้วล่ะครับ
แต่ต้อง
พอขึ้นมาเสร็จแล้ว
ครับ
ต้องทำยังไงต่อคะคุณจิรายุค่ะ
ก็เข้าไปกรอกรายละเอียดนะครับอันดับแรกก็คือเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับกรอกเข้าไปเสร็จโน่นนี่นั่นแต่ว่าย้ำนะครับ call center ก็ยังคงมีหลอกหลอนอยู่เป็นประจำนะครับ
ใช่
ไม่มีการเรียกรับเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีใครโทรมาว่าคุณไปลงทะเบียนโครงการคุณสู้เราช่วยแล้วโอนมาก่อนนะ
ครับ
2,000 นะเดี๋ยวจะดำเนินการให้
ไม่มี
50,000 ไม่มีนะครับย้ำนะครับ
เลยคิดว่าอะไรรู้ป่ะเข้าเว็บไซต์อ่ะอาจจะแบบมั่นใจมากกว่า
กลัว แต่ว่าต้องเอาให้ถูกนะ bot.or.th นะ
เนี่ยถ่ายรูปหน้าจอไป
กลัวเดี๋ยวมันจะไปมี bot. อะไรมาหลอกไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่
คืออย่างนี้คุณตาคุณกวางครับจะดอทอะไรก็แล้วแต่มิจฉาชีพอ่ะมันวิ่งตามเราทันเสมอแล้วมันก็นำเราไปบางทีหลักการง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็จริง
ไม่มีการเรียกค่าธรรมเนียมใดๆแม้แต่สลึงเดียวเอาอย่างนี้ก่อนถ้าใคร
เงิน
ค่ะ
มาเรียกร้องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณอาจจะไปลงผิดที่หรืออาจจะไปโดนมิจฉาชีพเอาเป็นว่าถ้าขอเรียกสมมติว่า 5,000 บาทขอ500ก่อนนะส่งมาแล้วเดี๋ยวจะดำเนินการให้ไม่มีนะครับ
ครับ
0 บาทเท่านั้นเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันถ้าใครเรียก
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าไอเนี่ย call center อวยพรมันไปเลย
ครับ
<chuckles> ค่ะทีนี้กลับมาว่าเข้าไปเสร็จปุ๊บกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราผ่านเข้าโครงการนี้ได้คะ
มันจะมีรายละเอียดเป็นไอคอนเรื่อยๆครับผมจะขออนุญาตลองให้ท่านลองดูก่อนดีกว่านะครับมันก็จะมีเช่นถามโน่นถามนี่มันก็มีติ๊กติ๊กไปเช่นท่านเคยกู้ที่ไหนยังไง
ครับ
non-bank หรือไม่ non-bank อะไรเงี้ยครับมันจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นไม่ยากครับ
ครับ
รัฐบาลก็ทำให้มันไม่ยุ่งมากตอบ
ค่ะ
ครับ
คำถามได้ง่ายไม่ต้องสงสัยผมเนี่ยเวลาช่วยดูผมก็จะบอกโอ๊ยแค่นี้ผมก็เวียนหัวขนาดผมเป็นคนยุคใหม่
ครับ
ผมก็จะลดขั้นตอนแบบนี้นะครับก็จะง่ายขึ้นครับคุณตาคุณกวางครับ
ครับ ครับแล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตัดสินใจไปติดต่อธนาคารเจ้าหนี้ของตัวเองเลยล่ะครับได้ไหมว่าเอ๊ะสุดท้ายเข้าร่วมโครงการไหมบัญชีที่ผมเป็นหนี้อยู่เหล่านี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างไปติดต่อที่บรานช์ที่สาขาธนาคารได้เลยไหมครับ
ง่ายครับอันนั้นง่ายอยู่แล้วครับ อันนี้ง่ายอยู่แล้วครับ ทางกระทรวงการคลังและแบงก์ชาตินะครับก็ได้มีการส่งข้อความไปยังธนาคารที่เกี่ยวข้องนะครับโดยหลักๆแล้วก็เป็นธนาคารของรัฐ4แห่งออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์มุสลิมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ4แห่งที่เหลือก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์ที่อยู่ในสมาคมธนาคารไทยอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดการไปที่ธนาคารนี่ง่ายสุดปลอดภัยสุดไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่มี
ค่ะ อืม
AI จะมาหลอกเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเพราะท่านได้ปะกันแถมต่อหน้า <laughs> นะครับสามารถพูดคุยกันได้อันเนี้ยสะดวกแต่ถ้าท่านขี้เกียจเดินทางโอ้โหต้องนั่งรถไปขี้เกียจลองเข้าไปดูก่อนครับแต่หลักๆนะครับย้ำไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ